โอเคนะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะพบกับผม NPTV ไม่ใช่ดิ เราอยู่กันกับช่อง n art นะครับ แล้วก็ NPTV นั่นเองนะครับ ก็ผมก็ได้สร้างช่องใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ชื่อว่า n art นะทุกคนนะ ก็คือแบบจะเกี่ยวกับการวาดรูปของผมทั้งหมดนะ คือผมรู้สึกว่าวาด NPTV แล้วมันไม่ work คือมันกับคนละอย่างกันอะมันตัดกันเลยอะคือช่องผมอะ NPTV มันเกี่ยวกับ caster เป็น cast เกมแล้วก็อะไรอะไอทีความรู้ไอทีตัดต่อสอนนู่นสอนตัดต่อสอนตัดต่อคลิปสอนทำ intro ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็นั่นแหละ ผมก็จะแยกวาดรูปไว้แยกอะไรไว้เลยนะครับทุกคน ก็วันนี้เราอยู่กับช่อง NR นะ ผมจะเรียกว่า Art Time มาแล้วกันนะ <laughs> พบกับ NPTV Art Time อย่างนี้นะ โอเค เนี่ยก็เป็นภาพนี้นะ ผมได้วาดมานะ แต่คือภาพมันเล็กไปหน่อยนะ ก็ต้องขออภัยทุกคน คือผมวาดไว้ประมาณอาทิตย์ที่แล้วมั้ง ก็ 2-3 วันที่แล้วนะ ก็ได้อันนี้มา ภาพนี้สวยมากทุกคน แต่คือ ขออภัยอย่างเดียวคือผมตั้งใจวาดมาก แต่คือผมไปปรับภาพเล็กเกินดูดิ ภาพมันเล็กแค่เนี้ย <laughs> ก็แล้ว ตอนนี้ผมก็ได้ปรับเป็นภาพใหญ่เรียบร้อย วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำให้เส้นมันคมกันนะ เอ้าทำไมมันกลับด้านนี่ เนี่ยผมก็ได้ร่างตัวนี้มานะ คือร่างนานมากเลย <laughs> ร่างจะปวดคอปวดนิ้วอะไรหมดละครับวิธีทำให้เส้นคมนะ นี่ครับทำแบบนี้ ถ้าคุณทำเป็นแบบอย่างเงี้ยเส้นมันดูคมเลยทันทีอะ ยิ่งกว่าคอมิก <laughs> คือแบบลากลงมา อ้าวทำไมมันไม่เข้มอ่ะ ทำไมมัน วิธีทำให้เส้นมันคมนะทุกคน ผมจะ เนี่ยเพราะเราลากตรงนี้มาใช่ไหม เดี๋ยวนะ เอาลงมา ตอนนี้ก็แบบว่าอยู่ในช่วงตัดเส้นอะ <laughs> ช่วง ก็เนี่ยเราทำให้มันแบบ อย่างนี้นะ ก็ออกมา มันดูแบบเหมือนเส้นเรามีมิติขึ้นเยอะนะเนี่ยเห็นไหม มันเหมือนแบบว่าเหมือนการ์ตูน เหมือนกับภาพการ์ตูนในหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งสักเล่มนี่แหละนะ เห็นไหม มันจะดูแบบ นี่นะ มันจะดูแบบเส้นคมขึ้นนะ เนี่ยส่วนตรงนี้ใช่ไหม เราก็แบบไม่อยากให้มันแบบดูเส้นผมมันแยกออกจากกัน ได้อยู่ได้อยู่ โอเคทุกคนผมจะแบบตรงนี้มัน นิดนึงนะก็ไอคลิปแบบว่าทำวาดรูปอะไรนี่ผมก็ยังอยู่ใน NPTV อยู่นั่นแหละ แต่ว่าผมก็ จะแยกเป็น ส่วนๆไปดีกว่านะครับ นั่นแหละ แล้วผมจะบอกข้อผิดพลาดกับช่องที่ชื่อว่า NPTV ของผมนะช่องของผมนะก็คือแบบ ก็ ใครก็ทุกคนก็สามารถไปติดตามได้นะครับ NPTV นะก็ เดี๋ยวผมจะแบบว่าทุกคนก็ไปดูในที่กดติดการติดตามนะผมจะติดตามช่อง NPTV ไว้ให้นะแล้วทุกคนก็ไปดูได้ว่าช่องนั้นเป็นยังไงก็คือช่องอีกช่องหนึ่งนั่นแหละนะนั่นแหละก็อย่าลืมว่ามาติดตามช่องนี้กันเยอะๆเลยนะครับ ได้แยกมา ไม่งั้นมันจะดูผสมปนเปกันแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะทุกคน ก็เลยต้องมา เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้เฉย งงอะดิ <laughs> งงไปเลยเมื่อกี้อะไร แหม อันนี้ก็มาทำ โปสเตอร์ช่องอ่ะผมจะทำเป็นแบบว่า ช่องเพื่อทำเพื่อช่องนี้โดยเฉพาะนะทุกคนผมก็แบบ อันนี้ทำเพื่อช่องนี้โดยเฉพาะนะ ได้ละ มันคมขึ้นหน่อย ภาพนี้จะเป็นโปสเตอร์ช่องผม คือช่องนั้นยังไม่ใช่ภาพที่ผมวาดเองนะภาพไอช่อง NPTV นั่นคือเป็นภาพที่ผมหามาจากนี่แต่ผมเอาภาพมาสเก็ตในกระดาษนะ มาคือมาวาดเอามาวาดใหม่ในกระดาษก็สวยขึ้นเยอะนะเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนนะEasy ผมไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้จะทำให้มันคมยังไงนะไอ้ตรงเนี้ย พยายามอย่าให้เหลือสีขาวไว้ ในเส้นโอ้โหมันเส้นไม่เท่ากันนะทำไงดี ก็ให้เส้นมันเท่ากันทุก ถ้าไม่เท่ากันนี่จะดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ไหนดิ <laughs> เส้นมันดูแบบดูหนาไปเลยอะ โอ้โหเข้มไป ถึงมันจะดูเละๆก็เถอะนะ ไม่เป็นไร <laughs> ฝึกวาดเส้นแบบนี้อยู่นะ ผมชอบ เส้น คมๆ เนียบๆแบบนี้ เส้นหนาก็สวยนะ ไม่ใช่ว่าจะไม่สวยเสมอ ก็เดี๋ยวเรา วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มาบอกเทคนิคการวาด โอเค นี่มาตาไม่เท่ากันแฮะ ไม่เป็นไรครับตาไม่เท่ากัน ทำไมตาไม่เท่ากันเนี่ย ว่าตามันควรสมมานี้นะชิบ เสียดายอะต้องลบใหม่เลย ผมร่างตาไม่เท่ากันอีกแล้ว เป็นคนที่วาดตาไม่เท่ากันตลอด ตั้งแต่ว่ารูปทั้งกระดาษตรงนี้ไม่เคยวาดตาเท่ากันได้เลย นี่ แต่ภาพนี้ไม่จำเป็นที่ต้องแบบ วาดตาเท่ากันก็ได้นะเนี่ย คือผมต้องให้มันเติมมันกลมๆหน่อยอะ อ่ะ อันนั้นเอาซะตรงเลยอะ แค่นี้แล้วก็เอานี่ชึบ ตรงนี้ก็ โอเค <laughs> ไม่ดีมันก็กลับด้านเอง โอเคได้แล้วทุกคน ถือว่าสวยนะ การวาดเส้นแบบนี้ครั้งแรกนะเนี่ย ลองวาดดูไปเจอภาพหนึ่งใน Google แล้วมัน ว่าเส้นขอบสวย คนวาดเขาวาดเส้นสวยมาก ก็เลยแบบลองมาวาดตามหน่อย เวลาเราร่างเนี่ยเราไม่จริงเราไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่ามา จริงเราไม่จำเป็นที่ต้องแบบมาตัดเส้นตามที่เราร่างก็ได้นะจริงๆอะ นี่ ดีไหมอย่างเงี้ย หรือว่าให้มันแบบเป็นเส้นหนาไปเลย เอาแบบนี้แหละ สวยงาม ก็ต้องมาตัดตรงนี้ใหม่ ไม่รู้มันหนาไปหรือเปล่านะ อาจจะพูดไม่ค่อยมีชีวิตชีวามันก็เริ่มดึกแล้วเนี่ย อ๋อ นี่เข้มมากขึ้นนี่ แม่ โอ้โห สวยจริงๆ ใครว่าเนี่ย <laughs> โอ้โห สวยงาม โอ้โห ไปกดโดนได้ไง คือเวลาวาดรูปมันต้องใช้สมาธิมากทุกคน จริงผมควรแบบว่าวาดแล้วก็ค่อยพากย์ทีหลังนะ แต่แบบพูดไปบรรยายไปมันก็อีกอารมณ์นึงนะ ก็อีกบรรยากาศนึงแหละ มันก็แบบไปเรื่อยๆทุกคนนะ ก็ไม่ต้องพูดมากนะฮะ ก็ ผมอยากทำเป็นไทม์แลปนะ แต่ว่า ไม่เอาอะ อยากให้ทุกคนแบบ รู้ว่าผมแบบทำกว่าจะวาดภาพได้ภาพนึงนี่มันนานขนาดไหน ก็แบบผมไม่ได้แอบวาดที่ตอนอื่นเลยนะ คือแบบวาดตอนถ่ายอย่างเดียว ยกเว้นในร่างแล้วก็วาดในตรงนั้น คือแบบเพิ่งมาคิดว่าวาดรูปเว้ยถ่ายคลิปดีกว่าอะไรประมาณนั้น นี่สวยงาม ชิบ <laughs> ต้องไปตัดเส้นอื่นอีกนะ เส้นอื่นมันจะได้ มันต้องแบบ อยู่ดีมันเริ่มเข้มไปทุกทีแล้ว ไม่ต้องลงสีเยอะ โอ้โห เข้มไป เข้มไปไม่ดี โอเค ผมจะนั่นบนให้มันเข้มขึ้นหน่อย เส้นเข้มนี่เหมือนการ์ตูนเลยนะจริงๆ เนี่ยคือจริงๆไม่ต้องลงสีก็ดูสวยนะถ้าคุณวาดเส้นอย่างนี้นะทุกคน ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันแหละทำไมผมวาดรูปแล้วมันเส้นไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ คือแบบใครรู้วิธีวาดเส้นผมให้มันมีธรรมชาติแบบ ดูดิ <laughs> บอกกันนะ ก็แบบ แชร์นะ แชร์ประสบการณ์ด้วยกัน โอเค N R R Time ผมควรพูดเปิดคลิปยังไงดีเดี๋ยวผม N R R Time เหรอ R Time ตอนนี้เราอยู่ในช่วง R Time กันอีกเช่นเคย ต้องพูดว่าเช่นเคยเช่นเคยนะ เพราะช่องเราก็เช่นเคยนะ เพราะว่าก็ต้อง R Time ตลอดแหละ วาดสวยงาม โอ้โห ปวดคอ โอ้ย กว่าจะวาดได้นะ จะไป14 นาที เดี๋ยวผมขอตัดผมไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวคือเราจะแยกเป็น part แล้วกันนะ ตัดเส้นตัวแล้วค่อยแบบ ตัด แล้วก็ลงสีนะ โอเค ไป ต่อ <coughs> โอเคนะ สวัสดี เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวงงเบอร์ละ เริ่มดึกแล้วเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเที่ยงคืนแล้วทุกคน ก็มีนะ แล้วก็ได้ส่วนผมมาเรียบร้อยนะ เดี๋ยว part นี้เราจะแยกทำเป็นหัวก่อนดีกว่านะ เพราะมันเด็กเกินนะ เพราะว่ามันใช้เวลานานมากนะ ต่อไปนะ part หน้าเราจะมาทำ น่าจะทั้งชุดเลยมั้งเนี่ย <laughs> เย็บ ผมก็ได้วาดถึงหูฟังเลยนะ นี่ดูเส้นดิคมไหม แล้วก็ตาผมจะแบบวาดประมาณตรงนี้นะ แล้วก็จะวาดตรงนี้ แล้วก็เป็นแสงเงาเข้าตรงนี้ ทางนี้ แล้วก็ มีแสงตรงนี้นิดนึงนะ นั่นแหละ ประมาณนั้น ประมาณนั้น โอเค ส่วนตาเนี่ยผมจะทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าจะทำแบบนั้นจริงหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวดูก่อนโอเคครับทุกคน ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเติมหูนะ ผมว่าจะทำเป็นเงาดำๆตรงนี้แล้วกัน นี่ ก็ผมก็จะทำแบบว่า เส้นอ่อนๆเลย มางี้แหละ นี่ผมจะทำเป็นแสงไว้แล้วก็เป็นสีเทาๆ คิดได้ไงเนี่ยแม่อัจฉริยะ <laughs> โอเค อัจฉริยะจริงๆแล้วเราเนี่ย ครับ ผมจะทำให้ผมมันแบบดู ว่าแตกออกมานิดนึงอะ ไม่รู้มันจะดูเป็นธรรมชาติหรือเปล่า น่าจะธรรมชาติเกิน <laughs> โอ้โห หูก็ สามเหลี่ยม เกินไปละ <laughs> ชุดนี่คือแบบเป็นชุด แบบนั้นเลยนะ อาจจะเหมือน น้องเหมียวเมื่อกี้หน่อยนะ ผมจะวาดทั้งสองด้านเลย แต่ก็ต้องวาดทั้งสองด้านดิ <laughs> ไม่วาดเดี๋ยวก็เบี้ยวหรอก ดึกขนาดนี้ยังจะเล่นมุกเงียบๆ เสียงก็เงียบ เสียงก็เงียบ บรรยากาศก็เงียบอยู่แล้วนะทุกคน มุกก็ยังเงียบอีก โอเค โอเค หูแมววาดให้เท่ากันก็ยากนะเนี่ย วาดไว้อย่างนี้แล้วกันนะ เวลา คือการวาดเส้นคมๆอ่ะมันวาดง่ายมากนะทุกคน คือเพราะว่าเวลาเราวาดไม่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็เอานี้ วาดทับๆปุ๊บมันก็ยังดูคมแล้วนะเห็นไหม เดี๋ยวมันก็จะดูคมในไม่ช้า ตรงนี้นี่อาจจะคมยากหน่อย โอเค โอเค จะได้แล้ว โอเคครับ easy ต่อไปเราก็วาดผมจะวาดเป็นหูอย่างนี้แล้วกันนะ เอาไงดีผมจะวาดเป็นยังไง อย่างนี้แล้วก็ ได้อยู่ จะว่าเป็นแบบขนในหูแมวก็ได้นะ ก็ได้จะว่าเป็นไฟในหูฟังเนี้ย ได้ดูสวยดี ผมจะแบบวาดไปตรงนี้ โอเค โอเค ส่วนขนแมวนี่ไม่รู้ว่า จะทำให้มันคมไหม นี่ก็หน่อยนะครับ มันต้องคมทุกเส้น คอนเซ็ปต์ของรูปนี้โปสเตอร์ช่องนี้นะทุกคน เป็นแบบ หน้าคือแบบเป็นของช่องนี้เลยนะ มันไม่ธรรมดาอย่างนี้ คนวาดก็ไม่ธรรมดานะ คนวาดอะ <laughs> โอ้ย เพราะว่าคนวาดเมื่อยง่ายมาก เวลาปากกาไม่คมเราก็ต้องทำให้มันคมในการใช้ eraser นะฮะ ยางลบ นี่ โอ้โห ปวดคอเลย ตรงนี้ใช่ไหม ต่อความยาวให้มันก็แล้วกัน วันนี้ไว้ก่อนนะทุกคน ขอโทษที่เงียบไปนิดนึง ผมจะตัดคลิปให้มันสั้นลงนิดนึงนะ เพราะว่ามัน ใช้เวลานานเกินนะทุกคน ก็ อาจจะไม่ฟูลไทม์ เหมือนคลิปก่อนๆมา จากช่อง NPTV ที่ผม ได้ลงไปนะ โอเค เสร็จสักทีทุกคน เติมปากให้เลยดีกว่าไหม ปากนี่แหละ อือฮึ โห สวยมาก โอเคครับ เดี๋ยวนะ ลืม จะพลาดรายละเอียดเล็กน้อยแค่นี้ไม่ได้ พลาดอีกแล้ว อ่าฮะเขียนไว้ อาร์ต สองตรงนี้ก็เป็น ตัว N นะ โอเค มันได้แค่หัวทุกคนโอ้โห มันช่างแบบว่าดูเป็น มืออาชีพมาก เติม แบบว่าฟอนต์ให้กัน ฟอนต์ไปเรื่อย อังสนานิวผสมกับอะไรก็ไม่รู้นะ อาร์ตโอ้โหสวยงาม เอ็นมันติดกับผมอีกแล้วตัวเอ็นเนี่ย โอเค N R โอ้โหสวยงาม โอเคนะสำหรับภาพนี้ก็มีเพียงเท่านี้ยังไม่ได้เติมจมูกนะฮะเดี๋ยวเติมก่อนนะฮะ เดี๋ยวจุดสองจุดนี่มาไงเนี่ย โอเคครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์สำหรับภาพนี้นะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะ วันนี้ไม่ค่อยได้ entertain มากเท่าไหร่นะ โอ้ ปวดคอปวดอะไรหมด ตั้งใจด้วยนะ เวลาผมตั้งใจวาดก็ไม่ค่อย เวลาผมมีสมาธินี่จะแบบเงียบไปเลยนะ เออ ไม่รู้ตัว <laughs> ครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย